คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไป บน ไป บวงสรวง ไปสะเดาะเคราะห์ ไปอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธ การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันก็ยังจะมี และเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราร่ำรวย ขอให้เราหายโรคหายภัย ขอให้เราได้ยศตำแหน่ง นะ เราก็ปรารถนาขอสารพัดอย่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธ สมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะเขามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สำเร็จ พระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมณ์นะ ถ้าการอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมทุกคนในศาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคน อะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหม อย่างนี้ทุกคนก็รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละ10 ล้านนะ ทุกคนมี10 ล้านหมดเลยไม่มีใครจน นะ แต่ทำไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการ คนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำ มันเกิดเพราะอะไร โยมให้ทราบไว้นะ พระศาสดาของเราตรัสว่าเป็นเพราะ กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจริต